แอดยิมนะครับมาไปเที่ยวครับอ่ามาหรือว่ามาเยี่ยมครับทางเสียทั่วงอกนะครับกับเกียกอบคุณครับอยู่ทางอำเภอบันดุง ครับมากินข้าวสวยครับข้าวเที่ยงครับทั้งครับอ่าบ้านเสียทั่วงอกนะครับทุ่งนาครับทุ่งนาครับบรรยากาศดีครับอ่าคุณตาเพิ่นกำลังหาป่านะครับ ตากำลังหาป่า ครับอืมอยู่หน้าเสียทั่วงอกครับผม มื้อนี้ครับอ่า ครับบรรยากาศก็ดีดีนะครับบรรยากาศก็ดีดีครับคุณตาแล้วกำลังหาปลา ครับผู้เสียเสียทั่วงอกก็กำลังมาหยังครับเนี่ยกำลังมาหยัง
ครับ กำลังมาใส่ปลาครับ
กำลังมาใส่ปลา
ปลาตัวใหญ่
ปลาดมื่อนี้ครับ
ปลาตัวใหญ่
อ่าครับปลามันตัวใหญ่กำลังมาใส่ปลาพุ่นนะครับเสียถั่วงอกนะครับมื้อนี้แอดยิมกับแตงโมครับมาเที่ยวหน้าถั่วงอกครับบรรยากาศดีซ้ำอยู่ในบ้านครับหน้าติดตีนบ้าน
ทำในบ้านที่บ้าน
ติดบ้านเลยครับ โอ้ ครับเป็นบรรยากาศเลยครับ มาแล้วบ่อยากเมื่อ ครับบรรยากาศดีหลายครับ มาเด้อครับผู้ใดมากินปลา
มามากินปลามากินปลา
บุ้ยเบิ่งดูพุ่นน่ะเบิ่งดูครับกำลังดิ่งดงเด้งดงเด้งเลย ครับแต่สะออนเนาะครับเนาะอ่าบรรยากาศครับ
โอ้ยของได้บ่ของไหนล่ะข้างล่างบ่มันมีไม้บ่ข้างล่างอะตา
ครับเบิ่งนะครับเด้อ
มุด มุดแล้วบาดเนี่ย
ครับบรรยากาศอยู่หน้าเสียทั่วงอกเนาะครับเนาะอ่าครับผม ก็เบิ่งตาเราซ้ำกระมังยามปลา ครับบ่รับต่อยกำลังตามมาว่าซั่นว่า
เบิ่งเบิ่งตัวปลาบอกว่าน้ำไฟนี่น่ะ
ปลาดเบิ่งตัวปลาเด้อพุ่นน่ะ ครับปลาตะเพียน ครับตะสวรรค์เนาะครับเบิ่งเสียทั่วงอกเพิ่นโซ่ตัวปลาเด้อหั่น ครับ
ของของตากำลังลงไปแก้
ครับปลากำลังเลยมุดน้ำ
มุดน้ำแล้ว
ครับ ลูกเขยแกล้งพ่อเฒ่าแล้ว
อาจจะเป็นภาพไม่น่าดู
ครับ <laughs> ลูกเขยแกล้งพ่อเฒ่าแล้วอยากให้พ่อเฒ่าลงน้ำกันว่าปลาเต็มเลย ครับพวดพัว อ่ะ เว้ยผู้เฒ่าลงน้ำแล้วพุ่นครับอากาศหนาวๆเนาะครับเนาะ ปลายังเสียท้องหอก
ปลาตะเพียนปลาตะเพียน
ปลาตะเพียน
สามตัวโลสองตัวโล
สามตัวโลสองตัวโลเนาะครับอ่า เอฟ ซี ผู้ใดอยู่ไกลก็มาเด้อมื้อนี้เด้อ
มามามา
ครับอ่าอยู่หน้าเสียทั่วงอก เอฟ ซี แถวบันดุงก็มา ครับผม อ่า ครับ
กองยังตากองเงินเงาไฟ
โอ้มีงาไผ่ติ
เนี่ยอันเราเงาไฟลงเงาหนึงเนี่ย
อืม ครับนี่ครับเศรษฐกิจพอเพียงเด้อครับเด้อครับปล่อยป่าไว้อ่าอยู่ผุนเป็นป่าข้าวโพดเนาะเสียทั่วงอกเนาะ
แมนแมนปลากระโพด
ครับป่าข้าวโพด โอ้ดินหนาวๆหนาวๆเลย จับตัวปลาโซ่ด้วยเสียทั่วงอกยกขึ้นด้วยผุดาผุดาผุดา บุ้ยครับผุดาเต็มดางแล้วคุณตามุดน้ำแล้วน้ำเลือกไหล
น้ำลึก
ครับ มีก้อยหอยมื้อนี่ก้อยหอยก็มีเนาะเสียทองงอกเนาะ
แมนก้อยหอย
ก้อยหอย หอยไอ้นะครับหอยไง ครับ แม่ยายของเสียทองงอกผู้ใดเบิ่งปลาเด้อผู้ใดปลา เป็นสะออนครับ
ไล่ดังวิธีไล่ดังสาวมาอย่างเดียว
สาวมาอย่างเดียว
สาว อย่างเดียว
ครับพ่อเฒ่ามดน้ำลูกเขยอยู่ตะฟัง <laughs> ครับเข้ากันหลาย
แกล้งพ่อเฒ่าวะ
เออ
แกล้งพ่อเฒ่าแกล้งพ่อเฒ่า
ปา ด มึงดูเป็นปุ่มเลยตัวนั้นน่ะ
แม่น
ของหินบ่ระวังของหิน
ปาด
ว่าเห็นบ่พุ่นน่ะ
ปาดเอาเบิ้งพี่น้องเบิ้งเบิ้ง เอฟซีเบิ้งครับ
วิธีไล่ด่างนี่เนี่ยวิธีไล่ด่างนี่แอดเนี่ย
เออ
ไล่ด่างก็ต้องไปเฮ็ดหยังสาวใส่กระมังเลย
สาวใส่กระมังอย่างเดียว
เดี๋ยวตาไปปวดเอง
ครับ <laughs> เดี๋ยวยกให้เอ็ดยิ้มเบิ้งดู ปาดโถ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  นะครับเด้อเบิ้งดูเอายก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 เลยบ่
อ้าว
โอเคครับปลาปลานิลปลาตะเพียน
ปลานิลปลาตะเพียน
ครับสุดยอด
ตัวใหญ่
เสียทั่วงอกจัดให้เมื่อนี่
จัดให้จัดให้
ปวดแล้วพูดนะครับโอ้เหลืออยู่เหลือกินแล้วปานนั้น
เดี๋ยวแล้วเดี๋ยวแล้ว ถ้าถ้าถ้าจูฟ้ามา
ครับมองจักเส้นครับนี่
มองจากเส้นตาเก้าบ่
เก้าเส้น
อืมเก้าเส้น
เก้าเส้น
ปาดครับอืม นี่นะครับเศรษฐกิจพอเพียงเนาะครับเนาะครับอ่านี่นะย่ำลูกหลานมาหา อ่าผู้เฒ่าเพิ่นกะ ครับโอ้ให้ได้ลูกหลานได้อยู่ได้กินอ่าสุดยอดสุดยอดเมื่อนี้ครับ บ้านเลขที่เท่าไหร่ก็เสียท้องหัก
สิบหกสิบหก
สิบหกนะครับมากินปลาบ้านเลขที่สิบหกครับเมื่อนี้ ครับ
เอาเบิ้งบัดเนี่ยเบิ้งตัวปลาบัดเนี่ย
อ่าเบิ้งตัวปลาเลยครับเด้อเบิ้งเสียท้องหักก็มาแล้ว ครับเสียท้องหักโอ้ย
ไงบ่
อ่าเบิ้งครับ เอฟซีเบิ้ง
พอได้อยู่เนาะ
ครับ
พอได้ปนอยู่บ่น่ะ
พอได้ปนอยู่
พอได้ปนพอได้ปน
เบิ้งดู ปลา สามสี่ตัวโลเนาะ
สามตัวโลสองตัวโล
สามตัวโล อืมครับเป็นแต่สะอ่อนเนาะครับเนาะ ครับ ขันบุ่มเลย
หันบุ่มเลย
ครับอ่าครับสุดยอดครับอ่าสุขๆมันๆครับสวัสดีคร
ครับ ครับสัวัสดีครับ
บ เอ้ยบนครับบรรยากาศ
ปุ่นตายไม่นำปุ่น
<laughs> ครับตายอยู่ในน้ำคือเก่า
มันไปปวดอยู่เถียงหน้าปุ่นละ
เสียงหน้าเสียงหน้า
อยู่เถียงหน้า ตัวนี้เนาะ
ตัวนี้ครับตัวนี้
ตัวตัวซ้ำอยู่นะพอหน่อยอยู่
ใหญ่กว่า
นี่กลัวบ่
จับขึ้นดูจับขึ้นดู บ่แม่นเจ้าของจับมองขึ้นเลย เออถ่ายไปทั้งพุ่นเออ เอาเอาจะบังหน้าเจ้าของเออหนึ่งสองสามนี่ละเอ้ย เอาเดี๋ยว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  เดี๋ยว ถ่ายหนึ่งสองสาม ขยายก่อน หนึ่งเดี๋ยว หนึ่งสองสามเอ้ยหนึ่งสองสามโอเค ไป กลับไปเลยบัดนี้โอ้คัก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  กลับไปเบิ้งผ้าไปเบิ้งไป ไอ้สวน อ่าข้าวโพดเขาเสียถั่วงอกเนาะ ครับหลังจากเพิ่นอ่าบ่ได้เข้าหอครับมีตัวประคันพร้อมนี่
แม่นบักคันนี่แหละบักคันเสียบกินเลยนั่นน่ะ
ครับปลอดสารพิษยิ้มกินละ
ปลอดสารตัวนี้ปลอดสาร
อืม ตรงข้างกับนี่น่าเหี่ยวห้อง ปลอดสารพิษ ครับ ครับ ก็พาเบิ้งปลาข้าวโพด เถียงหน้าหน่อยควายนั่งครับ อืมปลาแล้ว ปลาแล้ววันหัวอาหารให้ปลา ครับบรรยากาศหน้าเสียทงออกนะครับ สวยงาม เป็นปลาข้าวโพด สองไร่ก็กลัวครับผม ครับสวัสดี เอฟ ซี ทุกทุกท่านนะครับที่กดไลค์กดแชร์กดติดตามมา ครับเป็นกำลังใจคุณเสียว่าข้างย่างไป ให้ยิ้ม ครับเมื่อคืนนี่ก็พา ครับเจ๊แตงโมนะครับเจ๊แตงโมเพิ่นไปเบิ้ง ครับงานงิ้วครับอ่าครับแห่สิงโตนะครับหรือว่าแสดง ครับการเล่นสิงโตหรือว่ามังกรครับพ่นไฟครับอยู่อำเภอสว่างแดนดินนะครับก็ให้แนวทาง ค่ากับเขาวกำนาม เอฟ ซี ครับเมื่อคืนนี่ครับไม่ว่าจะเป็นหนึ่งหกศูนย์หก หนึ่งเจ็ดศูนย์เจ็ด หนึ่งเก้าเก้าหนึ่งครับเมื่อวานครับก็ ครับช่วงโจรปล้นนะครับกะมาช่วงหกทุ่มกว่านะครับเตือนเห็นแดงแดงโง่เสด็จเลยครับสะอ่อนนะครับเพิ่นได้โชคอ่ะก็ดีใจนํครับสำหรับผู้เพิ่นได้ครับสุขๆมันๆสำหรับมื้อนี้ครับก็คือเก่าแหละเพราะว่าทะเบียนหนึ่งสี่หนึ่งศูนย์หกครับว่ากินปลาหน้าเสียทั่วงอก ครับกับเกียกอบกุลนะครับเนาะอันนี้บรรยากาศป่าข้าวโพดนะครับเด้อเสียทั่วงอกมีคุณนะครับเถียงหน้าหน่อยครับ <coughs> ป่าข้าวโพดนะครับเนาะ ครับผ่อนคลายครับผ่อนคลายแอดยิ้มมาผ่อนคลายครับแตงโมมานี่ครับมาเล่นหน้าเสียทุ่งงอกครับหน้าติดกินบ้านครับบรรยากาศดี ครับบรรยากาศดี ครับอืมสวยงามครับอ่า เอฟ ซี ท่านใดได้เบิ่งแล้วครับก็ขอให้สุขๆมันๆลำๆได้ด้วยครับกับบรรยากาศเนาะครับอ่าอยู่หน้าเสียทั่วงอก ครับคุณนะครับกำลังปลูกไม้ก็มี ครับกำลังปลูกไม้นะครับเนาะ ครับกำลังปลูกไม้ ครับกำลังกำลังสูบไม้ ครับผมกำลังสูบไม้ ครับสวัสดี เอฟ ซี สายบุญทุกๆท่านครับที่กดไลค์กดแชร์กดติดตามเข้ามาครับเป็นกำลังใจให้ทั้งช่องบาวาแอดยิมจะลงคลิปได้ไปครับคุณพ่อคุณแม่คุณตาคุณยายครับกับกดไลค์กดแชร์ให้คือเก่าครับปลาข้าวโพดงามงามครับเป็นข้าวโพดน้ำหยดเนาะครับมา ครับเป็นข้าวโพดน้ำหยดมีครับมีสายน้ำพร้อมนี่ครับเป็นข้าวโพดน้ำหยดเนาะครับเนาะ ครับผม ครับวันนี้มากินครับปิ้งปลานะครับหรือว่าย่างปลาหน้าเสียทองงอกอยู่บันดุง ครับอ่าอยู่ตรงข้ามครับกับบ้านเตาไห้นะครับอยู่ใกล้ๆนะครับบ่ไกลบ่ไกลครับอยู่บ้านเตาไห้ได้ยินข่าวว่าหมอลำต่อยกำลังสีน้ำมามื้อนี้ <laughs> กำลังสิตามมานะครับหมอลำต่อยเพิ่นแตงโมกำลังย่างไวๆมาพุ่น ครับอ่า ครับมากินข้าวข้าวเที่ยงครับข้าวเที่ยง ครับไข่เขียดนะครับเนาะไข่เขียดไข่อ่าเพราะว่าเฮากะเฮ็ดงานให้ปู่ครับมาโดนแล้วครับหยุดมื้อหนึงสองมื้อครับก็เป็นเรื่องปกตินะครับอ่ามื้ออื่นก็สิไปอ่านั่งอยู่หอคือเก่าแหละครับไปรอต้อนรับ เอฟ ซี เพราะว่ามื้ออื่นครับมื้ออื่นสิมี เอฟ ซี ครับเพิ่นมาแก้บนนะครับเพิ่นว่าเพิ่นได้โชคในหยังกับปู่นี่แหละครับเพิ่นสิมาแก้บนนะครับ เอฟ ซี อยู่ทางไกลอยู่แต่ว่าอ่าเพิ่นก็ฝากทางหลานเพิ่นอยู่จังหวัดอุดร ครับมา อ่าโทรมาหาแอดยิมครับว่าเพิ่นสิอ่าครับมาแก้บนให้อ่าญาติของเพิ่นว่าซั่นว่าอ่าก็ เทิงข้าวสารเขายังว่าสิบเป็นสิบถุงแล้วก็เทิงน้ำเทิงในพร้อมอ่าแอดยิมสิไปรอต้อนรับอยู่นั่นนะครับแอดยิมก็นัดเพิ่นสี่โมงเช้ากว่าๆเนาะครับอ่าครับก็ขอ เอฟ ซี นะครับทุกๆท่านครับสุขๆมันๆกับอ่า กับไอ้บ่ว่าจะเป็นค่ากับข้าวกับน้ำหรือว่าตำไทยตำลาวนะครับเนาะอ่าให้สุขๆมันๆน้ำปูงวดเมื่อกี้นี่ปูให้ถือถือว่าให้ถือนะครับ ปูบอกว่าเก่งได้หกกับมา หกหกอีหลีได้ยิ้มหกอีหลีเด้อ่ะครับแล้วก็เลขคำนวณตัวเลขคำนวณของแม่คู่นะครับเนาะ หนึ่งกับหกครับกับมาบนมาล่างครับของเสียจวนความฝันสายฝันเงินล้านครับแปดมาหลักร้อยน้องงบหนึ่งงวดนี้เนาะครับของเสียจวนกับเขาของแม่คู่มาบนมาล่างครับเพราะว่าแม่คู่มาหนึ่งกับมาหกมาหกกับมาหนึ่งเนาะครับหกมาบนมาล่างงวดนี้ครับอ่ะงวดต่อไปก็รอติดตามเนาะครับเนาะครับว่าตัวเลขคำนวณของแม่ครูหรือว่าตัวเลขคำนวณของเสียจวนหรือว่าตัวเลขของปู่ตาครับสีมาตัวใดครับอ่าครับก็รอติดตามกดไลค์กดแชร์ไว้ครับฝากกดไลค์กดแชร์นะครับอ่ามาเด้อครับเด้อพี่น้อง เอฟ ซี ครับทางอำเภอบันดุงครับมากินป่าน้ำแอดยิมครับสำหรับคลิปนี้แอดยิมแอดแตงโมแอดไอกราบขอสวัสดีครับ